สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชานุมัติเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อพระราชทานให้แก่โรงพยาบาลต่างๆสำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 และป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ โดยวันนี้ที่โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์สำนักการแพทย์เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาเชิญชุด PAPR พระราชทานหรืออุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ไปมอบแก่โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์จำนวน2ชุดเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ป้องกันบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ซึ่งโรงพยาบาลสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มต้องทำงานอย่างหนักในการดูแลผู้ป่วยโรคโควิด -19 รวมทั้งบริการรักษาผู้ป่วยปกติอื่นๆทั้งนี้โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ได้ปรับปรุงพื้นที่ชั้น 5 เป็นหอผู้ป่วยโควิด 1 และ 2 รวม 24 เตียง มียอดผู้ป่วยสะสมรวม 199 ราย แบ่งเป็นผู้ป่วยเฝ้าระวัง 37 ราย ผู้ป่วยโควิด 162 ราย กลับบ้านแล้ว 181 ราย นอกจากนี้ได้จัดตั้งและรับผิดชอบโรงพยาบาลเอราวัณ 2 ณ ศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาเขตหนองจอก ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามขนาด 400 เตียง เปิดให้บริการรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 โดยมียอดผู้ป่วยสะสมรวม 2,075 ราย กลับบ้านแล้ว 1,660 ราย และที่โรงพยาบาลสงขลาอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลารองศาสตราจารย์ดร.สัญชัยกลิ่นพิกุลผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานทดแทนสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้เชิญเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานไปมอบให้แก่โรงพยาบาลสงขลาโดยมีนายแพทย์ศักดาอาลพาสผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาเป็นประธานในพิธีรับมอบเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลสงขลาจำนวน 10 เครื่องเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 เครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยโดยการรักษาด้วยออกซิเจนความเข้มข้นและอัตราไหลสูงเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องออกซิเจนและผู้ป่วยภาวะวิกฤตที่ไม่สามารถหายใจได้เพียงพอหรืออยู่ในภาวะหยุดการหายใจจากสาเหตุต่างๆสามารถใช้ฝึกหัดการหายใจให้สามารถหายใจได้เองและกลับสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งเป็นการบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ด้วย สำหรับโรงพยาบาลสงขลาสามารถรับผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด-19 ในเตียงสามัญได้ 45 เตียง ICU ห้อง Negative Pressure จำนวน 1 ห้อง ห้องกึ่ง Negative Pressure จำนวน 2 ห้อง ขณะนี้มีผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลสงขลาจำนวน 30 ราย นอกจากนี้โรงพยาบาลสงขลายังรับผิดชอบโรงพยาบาลสนามจิตเวชที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ 100 เตียง ปัจจุบันมีผู้ป่วยติดเชื้อรักษาตัว 80 ราย และรับผิดชอบโรงพยาบาลสนามในเรือนจำ ปัจจุบันมีผู้ป่วยรักษาตัว 580 ราย